วันนี้ถ้าคุณขับรถผ่านอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณอาจไม่ได้สังเกตอะไรเป็นพิเศษ มีวัดเก่าๆหลังหนึ่ง มีเจดีย์สูงพอประมาณ แล้วก็ทุ่งนาเขียวขจี แต่ลองนึกภาพครับ ย้อนกลับไป 1,200 ปี ตรงที่คุณยืนอยู่ เคยเป็นศูนย์กลางอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองที่พระสงฆ์นับพันรูปมาศึกษา เมืองที่ควบคุมเส้นทางการค้าทั่วภูมิภาค เมืองที่สร้างพระพุทธรูปงามที่สุดในสยาม แต่วันนี้เมืองนั้นถูกลืม แทบไม่มีใครรู้ว่ามันเคยมีอยู่ แต่มีคำถามหนึ่งที่ค้างคามานานนับพันปีครับ ถ้าไชยาเคยเป็นศูนย์กลางศรีวิชัย มีโบราณวัตถุมากมาย มีพระพุทธรูปที่นักประวัติศาสตร์ยกย่องว่างามที่สุดในสยาม ทำไมวันนี้ไชยาถึงถูกลืม ในขณะที่นครศรีธรรมราชกลับรุ่งเรืองขึ้นมาแทน เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลยครับ
ก่อนจะไปไขปริศนา เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าศรีวิชัยคืออะไร ครั้งหนึ่ง เมื่อราว 1,200 ปีก่อน มีอาณาจักรหนึ่งที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะมีกองทัพบก ไม่ได้รุ่งเรืองเพราะมีที่ดินกว้างใหญ่ อาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่เพราะทะเล ศรีวิชัยครับ นักประวัติศาสตร์เรียกว่า อาณาจักรทางทะเล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าทาลัสโซคราซี ลองนึกภาพครับ เรือสำเภาจากจีนบรรทุกผ้าไหม เครื่องเคลือบ ล่องลงมาทางใต้ ส่วนเรือจากอินเดียบรรทุกเครื่องเทศ ผ้าฝ้าย แล่นข้ามมหาสมุทร ทั้งสองฝั่งต้องผ่านจุดเดียวกัน ช่องแคบมะละกา และใครควบคุมช่องแคบนั้นได้ ก็ควบคุมการค้าทั้งภูมิภาค ศรีวิชัยครับ คืออาณาจักรที่ทำได้ แต่ศรีวิชัยไม่ได้มีแค่ความมั่งคั่งทางการค้า ปีพุทธศักราช 1214 มีพระจีนรูปหนึ่งชื่ออี้จิง เดินทางจากจีนมุ่งหน้าไปอินเดีย เป้าหมายคือมหาวิทยาลัยนาลันทา ศูนย์กลางพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น แต่ระหว่างทางท่านแวะพักที่ศรีวิชัย รู้ไหมครับว่าท่านพักนานแค่ไหน 2 ปี ไม่ใช่เพราะเรือเสีย ไม่ใช่เพราะติดมรสุม แต่เพราะศรีวิชัยเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาที่สำคัญมาก หลวงจีนอี้จิงบันทึกไว้ว่า ที่นี่มีพระสงฆ์กว่าพันรูป เป็นศูนย์การศึกษาภาษาสันสกฤต ท่านแนะนำว่าใครจะไปนาลันทา ควรมาเรียนที่นี่ก่อนสักปี2 ปี น่าทึ่งไหมครับ อาณาจักรกลางทะเลที่เป็นทั้งศูนย์กลางการค้า และศูนย์กลางการศึกษาในเวลาเดียวกัน แล้วไชยาอยู่ตรงไหนในภาพนี้ ไชยาครับ ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ฝั่งอ่าวไทย แต่ที่น่าสนใจคือ ตรงข้ามไชยาไปทางฝั่งอันดามัน คือเมืองตะกั่วป่า สองเมืองนี้เชื่อมกันด้วยเส้นทางบก นั่นหมายความว่าพ่อค้าจากอินเดียสามารถขึ้นฝั่งที่ตะกั่วป่า ขนสินค้าข้ามคาบสมุทรแล้วลงเรือที่ไชยาไปต่อทางจีน ไม่ต้องอ้อมช่องแคบมะละกาเลย ไชยาจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าไชยาสำคัญขนาดนี้ มันเป็นเมืองหลวงของศรีวิชัยจริงไหม เพราะมีนักวิชาการอีกกลุ่มบอกว่า เมืองหลวงอยู่ที่ปาเลมบังในอินโดนีเซียต่างหาก และความจริงคืออะไร คำตอบอยู่ที่หลักฐานครับ และหลักฐานที่ไชยานั้นน่าทึ่งมาก หลักฐานแรกที่ต้องพูดถึงครับ คือสิ่งที่ยังยืนตระหง่านมาจนถึงวันนี้ พระบรมธาตุไชยา เจดีย์องค์นี้สูง 24 เมตร สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ในยุคที่ศรีวิชัยรุ่งเรืองที่สุด แต่ที่น่าทึ่งคือ นี่คือสถาปัตยกรรมศรีวิชัยแห่งเดียวที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ลองนึกดูครับ ศรีวิชัยครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่สุมาตรา ชวา มาเลเซีย ไปจนถึงภาคใต้ของไทย แต่เจดีย์ที่สมบูรณ์ที่สุดกลับอยู่ที่นี่ ที่ไชยา นั่นบอกอะไรเราบ้าง หลักฐานที่ 2 ครับสำคัญมาก จารึกวัดเสมาเมือง หลักที่ 23 จารึกนี้มีอายุพุทธศักราช 1318 เขียนเป็นภาษาสันสกฤต เนื้อหากล่าวถึงกษัตริย์ศรีวิชัยพระองค์หนึ่ง พระนามว่าพระวิษณุที่สอง พระศรีวิชเยนทราชา และรู้ไหมครับว่าจารึกนี้บอกอะไร กษัตริย์พระองค์นี้ทรงสั่งให้สร้างสถูปสามหลังที่ไชยา เพื่อพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์สององค์ นี่คือหลักฐานโดยตรงครับ ว่ากษัตริย์ศรีวิชัยมีความเกี่ยวข้องกับไชยาอย่างชัดเจน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าหลักฐานชัดขนาดนี้ทำไมยังมีคนถกเถียงกันอยู่ เพราะฝั่งอินโดนีเซียก็มีหลักฐานเหมือนกันครับ จารึกเกดูกันบูกิตที่ปาเลมบัง อายุพุทธศักราช 1225 กล่าวถึงกษัตริย์ศรีวิชัยเช่นกัน นักวิชาการจึงแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งนำโดยหม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนี และนักวิชาการญี่ปุ่น ทาเคชิ ซูซูกิ เชื่อว่าไชยาคือศูนย์กลาง เหตุผลคือชื่อไชยาอาจมาจากศรีวิชัย และที่นี่มีโบราณวัตถุมากมาย อีกฝ่ายนำโดยจอร์จเซเดส และปีแอร์อีฟมังกีแดง นักวิชาการตะวันตก เชื่อว่าปาเลมบังคือเมืองหลวง เพราะมีจารึกเก่ากว่า และมีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานชัดเจนกว่า แล้วความจริงคืออะไร ผมว่าคำตอบอาจไม่ใช่ขาวหรือดำครับ หลักฐานบ่งชี้ว่าไม่ว่าไชยาจะเป็นเมืองหลวงหรือไม่ มันก็เป็นศูนย์กลางสำคัญของศรีวิชัยอย่างแน่นอน และหลักฐานชิ้นต่อไปจะทำให้เรื่องนี้ชัดเจนขึ้นอีกครับ เพราะที่ไชยาไม่ได้มีแค่เจดีย์กับจารึก ยังมีสิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ยกย่องว่างามที่สุดในสยาม พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อกว่า100 ปีก่อน และเรื่องราวการค้นพบนั้นน่าทึ่งไม่แพ้ตัวพระโพธิสัตว์เองครับ ปีพุทธศักราช 2445 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เสด็จตรวจราชการหัวเมืองแหลมมลายู ระหว่างทาง พระองค์แวะที่วัดเวียง อำเภอไชยา และที่นั่น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นสิ่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์สำริดองค์หนึ่งชำรุดเหลือแค่ท่อนบน สูงเพียง 63 เซนติเมตร แต่ความงามนั้น พระองค์ถึงกับตรัสว่า นี่คือพระพุทธรูปที่งามที่สุดที่เคยทอดพระเนตร พระโพธิสัตว์องค์นี้ครับ คือ พระอวโลกิเตศวรปัทมปาณี ปัทมปานี แปลว่าผู้ถือดอกบัว ลองนึกภาพครับ พระพักตร์อิ่มเอิบ พระเนตรปิดครึ่งหนึ่งเหมือนกำลังเข้าสมาธิ พระโอษฐ์แย้มยิ้มเล็กน้อย เครื่องประดับละเอียดอ่อน ลวดลายวิจิตรบรรจง นักประวัติศาสตร์ศิลปะยกย่องว่างามที่สุดในสยาม วันนี้พระโพธิสัตว์องค์นี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เป็นหนึ่งในโบราณวัตถุล้ำค่าที่สุดของประเทศ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับจำจารึกวัดเสมาเมือง พุทธศักราช 1318 ได้ไหม จารึกนั้นกล่าวว่า กษัตริย์ศรีวิชัยสั่งให้สร้างสถูปสามหลัง เพื่อพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์สององค์ นักวิชาการหลายคนเชื่อว่า พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรองค์นี้ อาจเป็นหนึ่งในพระโพธิสัตว์ที่กล่าวถึงในจารึกนั้น นั่นหมายความว่า พระองค์นี้อาจมีอายุกว่า 1,200 ปี สร้างขึ้นตามพระราชโองการของกษัตริย์ศรีวิชัยเลยทีเดียว และถ้าสังเกตลวดลายเครื่องประดับบนองค์พระ จะพบว่าคล้ายคลึงกับศิลปะชวากลางมาก โดยเฉพาะศิลปะของราชวงศ์ไสเลน ราชวงศ์ที่สร้างบุโรพุทโธ นี่คือหลักฐานว่าไชยาไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เชื่อมโยงกับโลกภายนอกอย่างกว้างขวาง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงตรงนี้ผมต้องบอกความจริงอย่างหนึ่ง ความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับศรีวิชัยไปเลย ปีพุทธศักราช 2525 กรมศิลปากรจัดสัมมนาเรื่องประวัติศาสตร์และโบราณคดีศรีวิชัย ข้อสรุปที่ได้คือ ศรีวิชัยอาจไม่ใช่ชื่ออาณาจักรเดียว แต่เป็นชื่อวัฒนธรรมร่วมของเมืองท่าต่างๆ ที่นับถือพุทธศาสนามหายาน ลองคิดดูครับ ไม่ใช่อาณาจักรเดียวที่มีเมืองหลวงตายตัว แต่เป็นเครือข่ายเมืองท่าที่แชร์วัฒนธรรม ศาสนา และการค้าร่วมกัน ไชยา ปาเลมบัง จัมบี อาจเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายนี้ในช่วงเวลาที่ต่างกัน ศูนย์กลางอำนาจเปลี่ยนไปตามความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ นี่คือทฤษฎีมณฑลหรือแมนดาลาครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ไชยาเคยเป็นศูนย์กลางของโลกศรีวิชัยในยุคหนึ่ง มีความรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีศิลปะงามที่สุดในสยาม มีพระสงฆ์นับพัน แต่คำถามคือ แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ถึงหายไป ทำไมไชยาถึงถูกลืม ในขณะที่นครศรีธรรมราชกลับรุ่งเรือง คำตอบครับ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนาของภูมิภาคนี้ ราวพุทธศตวรรษที่ 18 โลกของศรีวิชัยเริ่มสั่นคลอน อาณาจักรโจละจากอินเดียใต้ โจมตีเมืองท่าศรีวิชัยหลายครั้ง เส้นทางการค้าเปลี่ยน อำนาจทางทะเลเริ่มเสื่อม แต่สิ่งที่ทำให้ไชยาถูกลืมจริง ๆ ไม่ใช่สงคราม แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาครับจำได้ไหมครับว่าศรีวิชัยนับถืออะไร พุทธศาสนามหายาน พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่ไชยาคือสัญลักษณ์ของมหายาน แต่ราวพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 คลื่นลูกใหม่มาถึง พุทธศาสนาเถรวาทจากลังกา และเมืองที่รับเถรวาทเข้ามาอย่างเต็มที่คือ นครศรีธรรมราช หรือที่เรียกว่าตามพรลิงในสมัยนั้น ลองนึกภาพครับ ศาสนาใหม่เข้ามา ผู้คนหันไปนับถือเถรวาท วัดมหายานค่อยๆ ถูกทิ้งร้าง นครศรีธรรมราชกลายเป็นศูนย์กลางเถรวาทที่สำคัญที่สุดในภาคใต้ พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนหลั่งไหลมาสักการะ ส่วนไชยา เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางมหายานค่อยๆ เงียบลง ไม่ใช่เพราะถูกทำลาย ไม่ใช่เพราะสงคราม แต่เพราะโลกเปลี่ยนไป และไชยาไม่ได้เปลี่ยนตาม นี่คือคำตอบครับทำไมไชยาถูกลืม เพราะเมื่อศาสนาเปลี่ยน ศูนย์กลางอำนาจก็เปลี่ยนตาม ไชยาคือเมืองของมหายาน เมื่อมหายานเสื่อม ไชยาก็เสื่อมตาม นครศรีธรรมราชคือเมืองของเถรวาท เมื่อเถรวาทรุ่งเรือง นครศรีธรรมราชก็รุ่งเรืองตาม ไม่มีใครทำลายไชยา ไม่มีกองทัพบุกยึด ไชยาแค่ถูกลืมอย่างช้าๆ และนี่คือบทเรียนที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับ บางครั้งสิ่งที่ทำลายความยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ศัตรูภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้ปรับตัวตาม ไชยาไม่ได้พ่ายแพ้ให้ใคร ไชยาแค่หยุดอยู่กับที่ในขณะที่โลกเดินหน้าไป และเมื่อโลกเดินหน้าไปไกลพอ ไชยาก็ถูกลืม เหมือนกับหลายสิ่งในประวัติศาสตร์ครับ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้รับประกันว่าจะถูกจดจำ สิ่งที่ถูกจดจำคือสิ่งที่ยังคงมีความหมายกับคนในยุคถัดไป แต่ถึงอย่างนั้นครับ วันนี้พระบรมธาตุไชยายังคงยืนตระหง่าน เจดีย์ศรีวิชัยที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยยังคงอยู่ที่เดิม และพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรองค์นั้น แม้จะชำรุดเหลือเพียงท่อนบน แต่ยังคงงดงาม ยังคงยิ้มแย้มอย่างสงบ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางของโลก ครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีพระสงฆ์นับพัน ครั้งหนึ่งที่นี่เคยสร้างศิลปะงามที่สุดในสยาม และบางครั้งครับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจถูกลืมได้ง่ายที่สุด ถ้าชอบการผจญภัยครั้งนี้กดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วเราจะพากันออกไปผจญภัยด้วยกันอีก
ฟังกันจบแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ